ต้องกินขนมจีนก็อร่อยอยู่
ได้ไหม
ได้เดี๋ยวไปทำเอง
ได้บ่
ได้แล้วก็จะได้นะไม่ได้ไม่ได้ถามเฉยๆได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเอง ทำเองนิดเดียวเดี๋ยวไปราดเอง
มาแรงมาแรง มาแรงที่เปิด
หิวเขายังวะแกงเขียวหวานกินบ่ได้กินลงไปปุ๊บจ่ออยู่หัวคอก่อนกินแค่นี้ก็บ่เบิดเลย
เคยกินสองก้อน
เอาเขย่าแล้วบ่
ยาแล้วดิ
เอาแลกแบงค์ร้อย ท่านได้เบิ่งอยู่ เสียงก็ยังมันจะมีสี่อยู่อ่ะ
ตั้งตัวนี้
อืมอืม
หูดับ อืม
สี่สอง สี่เอียว สี่สาม ห้าสี่
ก็กินอยู่
มีสี่บ่วะ
บ่ต้องทำกับข้าวซื้อมาแปดสิบบาท
ตำเอียว
โอ้แดดเต็มหมอเลย
ตำสาม
เครื่องหม้อ
ใส่ตำสี่
มันสิเบิดแล้วนะก็ได้ว่าเอาเบิดแหละกินกันไปเลย
เอา ซ้ำนี่แหละ
บอกไป
ตำเอียว ใส่ตำสี่เลย เต็งสี่เลย สามโอ้โดนนะข่อย โดนเลยตำสาม ตำสามเต็งตำ
สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่ำสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
เผ็ดมันเผ็ด
ถูกแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยังแถมหมกพริกอยู่
อ่ะ
แถมบอกพิง ปั๊บ
เปิดแรกก็แจกตังค์
อืม
เพราะว่าไม่ได้ดู
เขาไม่ได้ให้ดู
หันหลังให้ได้บ่หันเสียง
ใส่ความผัก
เขาก็ไม่ให้ดูเลยล่ะเขาให้ฟัง
เออเรา ฟังอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้เบิ่งมือตอนเขย่านะ
มันนึงมันออกยังก่อน
สองสามสาม โอ้ยตามเอียววางให้แน่
อืม
ทางนี้หาเคลียร์เท้าเอาแต่ตอนนกที่ตอนตะลุกโดด
กินดูรส
เท้าหาอย่างหวง
ทางนี้ตักทิ้ง
กินน้ำพริกกะปิกินหัวพริกกลับพุ่นเลย กินเผ็ด
หก หกเอี่ยวสี่ใบ หกสาม หกใบ อันนี้ลงเท่าไหร่นี่
ยี่แล้วห้าสิบ
ยี่แล้วปะ
ยี่แล้วบ่ อันนี้สามสี่ห้าอันนี้ อืม
เรื่องเอามา
ไป หกสาม เต็งต่ำไหม เปิด
เปิด
เปิดบอกเจ้าของเปิดตัวนะ
จะมือสิเปิดให้
สามสี่ โอ้ยไปเต็งต่ำไหม
อืมเร็ว
ได้
ได้ไร
เอาละขอยังได้อยู่ <laughs> ได้เบิดเลยตอนนี้
ไม่ได้ได้เข้าห้องน้ำก่อน
<laughs> ถึกตกกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม
อันนี้ยี่สิบใบอันนี้เท่าไหร่บ่
กากหกสาม
สี่ห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เก้าใบ
หกหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามสิบหกไป
สามหมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แบบปาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสาม
เอา เอาเดี๋ยวตีมือ
นี่มันถึงสองหมื่นนะ
ก็ได้แค่สองหมื่นเท่านั้นน่ะ
ถึงบ่
ถึง
ว่าถึงยังไง จะได้ขึ้นทุนหกสามสองหมื่นก็ได้สองหมื่นต่อ
เจะของใจเพื่อนเองจริงไหม
เจ้าของจ่ายมาเนาะ
เออหันแล้ว
สิตีมือเพราะว่า
ไปก็ขึ้นออกว่าหันน่ะ ขึ้นออกก็เลย
ตีมือไว้
ตีมือไป มาโค้งมากัดแค่นี้
เล่นเป็นตะยาก
คือใส่ถูกเลยเด้
พะเยาของลองแข็งแรงอยู่
กำลังมาแกงอะไรอีกแล้ว
อันนี้หกสี่สองอ่ะ
หกสี่สอง
อืม ห้าสี่สอง
หกสี่สอง หกสี่สองต้นเย้าสามสี่ห้า
อืม
คนละอย่างเด้อ
อืม
หกสี่สอง สามสี่ห้าเบิ่งเด้อ
อืม
หก สี่เฮ้ยเฮ
สี่สองแม่ สอ้
ยเอี่ยว
ง มีเอียว
โดนแล้วไว้
กากเนี่ย
โดนหกสี่สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
กากสี่สอง เก้าใบ
ยี่สิบใบ
เต็มที่เต็มเต็มเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบ
มันใส่หกสี่ก็ ง่ายก็ได้ใส่
ตำสี่ข่อยไหม
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอาหกสี่สองไปสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
คืนทุนได้ทุนคืนข่อย
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสิบสี่ ห้าสิบหก
เอาเยอะๆตอนนั้น
สี่พัน หนึ่งสองสามสี่อ่ะ เก็บแมนสองมาเพียสองนะ
เอาของขอได้หกสี่สอง
<laughs> พี่จ่ายเปิดไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกสี่เดียว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ้าวนี่กักสี่สอง
จ่าไป โอเค
แง่ เอาวะเนี่ย
เอา
บ่เอาโดนแล้ว
หกห้าสามเนี่ยนะ
อืม
ใส่นี่ด้วย
หกห้าสามมาเนี่ย
อืม
ใส่หกสี่เอียว
อันนี้มากราบห้าสาม
หกสี่เอียว ต่ำสี่
หกสูง ยังเนี่ย
หกสี่เอียว
หกสี่เดียวสิบเอ็ดเนาะ
อืม
หกสูงเพิ่น หกหา จะไว้นั่ง หาดูหก
หก
ไปพอกันไว้
หาสามเนาะกับหกเอียว หาสามอีก ตัวหกเอียวเลย เบิ่งเด้อ สามเอียวสี่เอาละเรียบร้อย บาทนี่เจ้า ไปเห็นเพิ่น
ไม่ไปไม่นั่นนะ
เดี๋ยว คอยได้ ติ่งสี่สองหมื่น หกสี่เอียวอีกสองหมื่น
ไปแปดหมื่น
เดี๋ยวคอยตีขึ้นกับหาสามให้เพิ่น
สองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นละสี่
เหลือหก
เหลือหก
อันนี้สองหมื่นละสี่
ถึงสี่อีกสี่เป็นแปด
สี่ต่ำนี่ข่อยได้ลงบ่วะ
อันนี้
บ่ให้
บ่มี
ฮะ
บ่มี
อันนี้
สี่ต่ำบ่ได้ลงติ
ต้นมีห้ากองเด้อแต่ก็จะจะจ่ายใหม่
หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จ่ายมาหกหมื่นก่อนตอนนี้ ที่เขาได้ได้หกหมื่นก่อนตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้ยังหกหมื่น
ได้หกสี่เอียวนี่สี่หมื่น
อืม
แล้วก็ได้ถึงสี่อีกสองไอ้สี่หมื่นเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปขึ้นหาสามเจ้า
สอง
สองหมื่น
อ้าว
หมื่น
ก็เหลือหกหมื่น
สี่หมื่น สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เท่าไหร่นี่สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นบ่แม่นบ่ จ่ายหยังอีก
อันนี้สี่หมื่นนะเนี่ย
เออ
จ่ายหกสี่เอี่ยวสี่หมื่นนะ
เออกับพ่อแล้วนี่
อืม
หกหมื่นพอดีนี่ข่อยตีขึ้นให้ตัวนี้
โอเค
คนหัวหัวไปข้อยก็ข้อยก็งงว่าเจ้าของลงหรือยังบ่ลงไอ้สี่ไอ้สี่ต่ำ
ไปฟังให้แน่
บลงสีต่ำ
ว่าสิลง ลืมเลย ข่อยบ่ได้ลงสี่ต่ำอีหลีติว่าหั่น
ไม่รู้ ไม่อยู่สองแผล
แม่นบ่ เออ
แต่ว่าคนเห็นมันเกาะอีหลีพี่หัวจำบ่ได้ว่าลงบ่ลงเลย
เอาแล้วเนี่ย ใส่หกสูง แล้วก็ใส่ใส่หกสูงเกี่ยวต่ำมา
เต็งสี่ <coughs> หกหกห้าหกสูงห้าสองเอาหมดเลย
หกไป
มากากอะไร ที่นี่ หกห้าสามเหลือหกห้าสามเอาใส่หกสูง
โอเค
เก้าหกสามบ่ เก้าหาต่ำ
ไปดู ออกมาให้เต็มนะ หก
หกสามหกโอ้เต็มอีหลีว่ะ
สาม
หกสูง
เท่าไหร่เดี๋ยว
หกสาม
เกียร์ลงเท่าไหร่จัน
สองหมื่น
สองหมื่น เอากินไปเลยจ้ะมือ
หกห้าสามเหลือหกห้าสามใส่หกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบสอง
สี่หมื่นสี่หมื่นเป็นแสนหนึ่งแสนหนึ่งตีออกสี่หมื่นไปเสียหกหมื่น
อืม
เข้าใจปะ ว่าอยู่นี่สี่หมื่นเนาะมันได้พะโลแล้วจะตีขึ้นมานี่ข่อยสี่หมื่น
อ่ะอันนี้หกห้าสาม
เสียหกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สิบสี่
ขอบพระคุณ
ต้องถือกันเนาะ
มันคือ ไปกินไปเบิดเงินต้องมาหาเก็บเอาที่เล็กละน้อย
หกสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ซ้ำยังบ่เบิด
อ่ะหกสามไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พูดอะ
ไอ้แนม
สิบอ่ะ หกสูงเต็งหกบ่
กำลังแนมว่า
แนม
เต็ง
สิ
สายตาอยู่
หกมีบ่ เต็งหกว่ามีแน่เนาะมันมีสองปึกนี่เนาะ
เนียนไป
เดี๋ยวเจ้ ตัวนี้ หักลบแล้วได้หกหมื่นแม่นบ่
โอเค
อันนี้สี่หมื่นเป็นแสนหนึ่งแสนหนึ่งไอ้หักออกสี่หมื่น
จ้ะ
หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสี่ห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบอ่ะหกหมื่น
โอเค ถ้าเมาถูกมันก็ได้เงิน
อืมก็เท่านั้นแหละ
มันก็ได้ทุนไป
หนึ่งสองสามดิ
อืม
เท่าไหร่
หกใบ
หกไปใส่สี่ หาสามใส่สี่ตาม
เอาไป
พอแล้ว เอียว เอียวสี่เรียบร้อยถือของข่อยผู้เดียวบัน
โอ้ ถูกกระติงดำ
อ่า
เรียบร้อยดี
จะไประเบิดถึงเงิน
<laughs> นี่ก็เล่นต่ำสองต่ำสามออกต่ำสี่กับต่ำเดียว
เรียบร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เรียบร้อย ไทยรัฐ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ สิบสองใบ หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ได้แล้วสิบสองเต็ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสาม เก้าสิบ สองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหมื่น
หืม
สองสี่หกแปดหมื่น
หกหมื่นได้มันสองดอกแล้วนะ
เขามันก็อ่อนเนาะ
ได้สองดอก
เจ็ดเก้า
มันนิ่มคือเขาเจ้ามา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ฮะ
ข้าวมันไม่นิ่มมาก
แปดเก้าสิบ
เขาหุงไข่เขาหุงสำเร็จ
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้เขาก็ตักไม่ได้
เก้าสิบ
ต่อให้เป็นข้าวหอมก็ไม่นิ่ม
แปด เก้าสิบสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า หก แปดเก้า สิบ
เจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
นั่งเอาขวดน้ำไม่ในเรื่องนั่ง
นี่บ่ ชึบ
โอ้ยแห้ง ปากกูดังกว่ากว่า
หนึ่ง สองสาม อืมได้ อืม แม่นบ่แม่นอยู่ ชึบ อะไร อุ้ย
อืม
บ่ได้บ่ได้เอาบ่ได้เสียตังค์
โดนดีเลยล่ะน่ะ
เสียตังค์
มาไปเต็งหก ตัวหกสูงว่า น่ะ เห็นบ่ เต็งหกตัวหกสูง อีโต้
หกห้าสาม
อืม
ฉันจะไม่รู้มาก เต็งหกมันเต็งต่ำให้หน่อย
ฉันจะไม่โลภมากค่อยเอาตำสองเด้
แล้วแต่เธอ
อ สิบใบเนาะ สามสี่ห้ากัน
กันไว้
สามสี่ห้ากัน
หกสูงมากแบบทีนี้ หกห้าสามจักใบ หก
ยี่สิบใบ
มายี่สิบใบ
บ่ลบมากก็สมันยากเบิดแล้ว
ปาทิโท
ว่าจะไม่
ฉัน
หนึ่งสองสามเหรอ
ลง
ฉันจะกินเต็ม
หนึ่งสองสามไปใส่หกสามเอียว
ไปเปิดดูสิ
เด้อ ไอ้หกห้าหกห้ามาบ่มีบ่มีดอกหกห้า ใส่หกเอียว
ของไอ้เฮ้ยหกห้าสามมันบอกหกห้าไม่มี
เอาคอย คอยมัก
เปลี่ยน
กัน
หก
หน้าอีกก็เยอะ
มักหกสามเอียว
คนได้ใจ ไปดู
แล้วหลอก
สามห้า ห้า
ห้า ห้าสาม หกห้าสามเรียบร้อยดี
จ้าไว้
เรียบร้อยดีสามสี่ห้าถืออีก
เอากูไปถือยางดิ
มาเจ้าจะถึกหยัง เจ้าก็เสียแล้ว
มีแต่ห้าสาม
อืม โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เต็งหกเนาะทำไม
ไป
ใครแต่มันหกมันบ่มี
สามสี่ห้าหก
กันหกมาตายเลย
เพิ่นลงก่อนข่อยหาสามหกสามข่อยก็เหลืออย่างเดียวอะหกห้าสามเลย
หกใบนะสองสามสี่ห้า
ข่อยว่า
ก็โอ้เจ้าของเล่นอ่ะ ไอ้โต๊ะยาวเป็นก็เล่นไปเถอะทางนี้ไม่มักเล่นอย่างนั้นด้วยล่ะ
เก้ายี่สิบใจแล้ว
กัน
ได้แล้วบ่โอเค
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบไปห้าสาม
รู้เรื่อง เจ๊หกห้าสามสองหมื่นจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ทำไมไม่เป็นหกห้าสาม
ยี่สิบหนึ่งสองสาม
หกห้าสามเนี่ยเต็มเครื่องแล้วเจ๊ว่าต่ำกว่าสองแสนหรอก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โดนหกสูงอีกเต็งหกอีก
เจ็ดแปดเก้าสิบยังไม่ถึงข่าวสัน
เออกันว่าเต็มเครื่องเลย
อย่าเราว่าไม่ถึง
<laughs> คักขนาดเลยหกห้าสาม
ยัง ยังไม่ถึงข่าวสันค่ะ
หกสูงเต็งหกอีก
ยังไม่ถึงคาดเจ๊บอกยังไม่ถึงคาด
เจ๊ยังไม่ถึงข่าวตาย
เอาได้ป่ะเนี่ย
เฮ้ย
เอาได้ป่ะอีเลียว
เอา เออ
เออ
บ่มักกะเปิด
แต่ว่าได้ว่าบ่มาก
ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ว่าไม่มาฉันมา
สอบสาวช่วงนั้น
แต่ว่าฉันจะลงอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
นะ สอนภาษาอังกฤษกันบ้าง ผ่านมาวะ ผ่านบ้างจ้า
อู้
สามสี่ห้า
เอาไหม
ไม่เป็นไรเปลี่ยนแล้ว เบรกหัวทิ่มเลย
เอา
อืมหกห้าหกสูงมานะหกห้าหกสูงหกสอง
เดี๋ยวกันเด้อ
หกสองมีสามใบ
เต็งหกว่ะเต็งสี่
ถึงหกไหม ถึงตั้มบัดเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้ลงเท่าไหร่เจ๊เนี่ย
สิบใบ
สิบใบ เก้า หกห้าสาม สามหกเอียว ยี่สิบ อ่ะ
พอเลยเหรอ
พอแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวก็น้ำหา
เอาหนึ่งสองสาม
หายไปไหน
แรกๆถามหาตอนนี้
ยัง
ไม่เอาแล้วเครื่องติดแล้ว
อ่ะอยู่ต่ำเอียวเนาะ
กำลังว่าจะไปใส่ตามเดียว
ต้องตาม
เอาเอาเสร็จแล้วเอาเดี๋ยวไปใส่ใส่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันนั้นก็จะใส่นี่แหละ
น่ะใส่นี่ข่อยก็ใส่ต่ำเอียวตัว
คนละว่าจะสิไปใส่ทางไหน
โอ้ยมาข้างล่างเนาะหาสามเอียวกับ
จำไปเลยห้าสามเอามาแล้ว
อยากได้ก็จำเอาแล้วเนาะไม่จำซอยแล้วจำมือ
หาสามเอียว กับสามสี่ห้าเบิ่งเด้อ
เออ
ออกเต็มเดือนแหละหกห้าสามนี่โอ้ยหกสามเดียว
สี่มาก่อนหมู่แล้วสี่กับห้าสี่สองเมตรเจ
โว้ย
เรียบร้อยดีเต็งสองหมื่น
คือจะมิดแบบดี
สามสี่ห้าด้วย
เรียบ
เรียบบุด
เดี๋ยว
บุดเรียบเป็นยังไง
เรียกปุดปุด
ไม่รู้เหมือนกัน
ปุดปุดปุดเลยบัดนี้
จะเมื่อนะกินเรียบจะเมื่อกินเรียบ
เรียบร้อยดี เดี๋ยวเมื่อกินเรียบ
ฉันไม่รู้เรื่อง
แสนหนึ่ง
ไม่ต้องไปได้
ทั้งเบิดอ่ะ
ฉันได้ไม่ถูกได้ทีเดียว
ทั้งเบิดอ่ะแสนหนึ่ง
ฉันจะจ่ายทีละแผลสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอาเอามาก่อนหกหมื่นก่อน เต็งสี่สองหมื่นได้หกหมื่น
ห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สามสี่ห้าอีกสองหมื่นเป็นสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
มีคนงอแทนประสันจะไม่กระโดดกัน
เอาไปหนึ่งสี่หมื่นอ่ะสองสาม
สี่หมื่น
สี่ห้าหกเจ็ด
สี่หมื่นนี่ก็สามสี่ห้าเด้อ
เจ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้าสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าไปฉันไม่รู้เรื่อง
เหลือเต็งสี่
ฉันก็ไม่รู้เรื่องเพราะฉันไม่ถูก
กลับมาสามเม็ดตัว <laughs> บอกแล้วว่าเอาบ่โอ้เจ๊ยักษ์คือเก่าเนาะ
มีคนอยากอยู่หกสี่สามบอก
สะกี่ใบเนี่ย
ห้า
หกสี่สามอันนี้ลงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยังสิบใบแล้ววะ
อย่างละสิบตำสามสิบตำสองสิบ
นี่นะเป็นยี่สิบใบ อ่ะ คันบ่สี่สามเดียวกับหาสามสามละห่วยสิบเอ็ดไฮโลตัวนี้หาสามสาม เต็งหกมา เอาอีก
ไป
สามสี่หากันไปนะ เต็งต่ำ
แอบมองอยู่ไกลๆโอ้
โอ้
ได้แต่เต็งต่
เต็งหก
โอ
ไปเต็งหก้
เอามาเต็งสาม
ไปเต็งสามตันไปเต็งหก
ำต่ำเอี่ยวต่ำสองเอ้ยต่ำสามต่ำสอง โอ้ย
ขาดทุนเจ้าของสองหมื่น
อืมเต็งต่ำ
หกเอี่ยวไปใส่ ตาก่อนใส่คุก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตานี้
หนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่มี
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก
ยังมีหกอยู่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป